ที่ 2 ค่ะ เรื่องของระบบนิเวศด้าน digital commerce นะคะว่ามีความสำคัญอย่างไร ประกอบไปด้วยหัวเรื่องของการศึกษาแพลตฟอร์มนะคะ การขายออนไลน์นะคะ ระบบการชำระเงินที่มีในปัจจุบัน การจัดส่งสินค้า การส่งมอบสินค้านะคะ จากผู้ผลิตไปยังลูกค้า และหัวข้อสำคัญหัวข้อสุดท้ายค่ะ จะเป็นหัวข้อที่ให้ข้อแนะนำนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบทเรียนการเรียนรู้ในเรื่องของ lesson learn นะคะ การชำระเงิน การจัดส่งสินค้า สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะคะ เพื่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าในออนไลน์ ในหัวข้อหลักๆ จะประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้นะคะ ตัวอย่างของแพลตฟอร์มการขายออนไลน์ ในปัจจุบันนะคะ เราแบ่งองค์ประกอบของแพลตฟอร์มเป็นทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 คือเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ในกลุ่มของ Social Commerce ที่เรามักจะรู้จักกันและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า TikTok นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของ Social Commerce ซึ่งมีจำนวนของร้านค้าออนไลน์มากเป็นลำดับที่ 1 เลยค่ะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ เป็นกลุ่มของ e-marketplace นะคะ หรือว่าเป็นตลาดออนไลน์ โดยมีผู้สร้างตลาดออนไลน์ แล้วผู้ขายนะคะ หรือว่า seller ไปสมัครเป็นสมาชิก เปิดร้านค้าออนไลน์ เปิดช่องทางการติดต่อกับลูกค้า และกลุ่มที่ 3 ประเภทสุดท้ายค่ะ ก็คือประเภทที่องค์กรนั้นๆ สร้างเว็บไซต์ขององค์กรเอง ในการสร้างเว็บไซต์อาจจะต้องใช้บุคลากรด้านคอมพิวเตอร์หรือด้าน IT พัฒนาเว็บของตนเอง ในประเภทที่ 3 นี้นะคะ จึงมีอัตราส่วนของจำนวนเว็บไซต์น้อยกว่า Social Commerce หรือ e-marketplace นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีบุคลากรด้าน IT สามารถพัฒนาระบบหรือดูแลแพลตฟอร์มร้านค้าของตัวเองได้ค่ะ ในผู้ประกอบการเบื้องต้นอาจจะเริ่มจากการมีช่องทางจำหน่ายใน Social Commerce หรือจำหน่ายใน Marketplace ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อมีความพร้อมนะคะ แล้วก็มีกำลังการซื้อและมีต้นทุนนะคะ ในการพัฒนาเว็บไซต์ จึงขยับมาเป็นแพลตฟอร์มที่ 3 คือการพัฒนาเว็บไซต์ขององค์กร เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของธุรกิจค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ หน้าสไลด์นี้จะเป็นบทสรุปค่ะของระบบนิเวศ digital commerce นะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะว่าในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ได้พัฒนาขึ้นนะคะ และมีการใช้งานในปัจจุบันเป็นอย่างไร ถ้าเราดูตามแพลตฟอร์มจะพบว่าด้านซ้ายมือนะคะเป็นส่วนของเจ้าของแบรนด์ที่จะนำเสนอสินค้าและบริการให้ลูกค้า อยากจะอธิบายในมุมของทั้งผู้ผลิตนะคะ และก็ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเลยบอกว่าแพลตฟอร์ม digital commerce นี้มีความพร้อมที่จะให้บริการกับทุกท่านนะคะ เพียงแต่เราจะเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับตัวเราอย่างไร ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ เราสามารถนะคะเลือกที่จะแพลตฟอร์ม ด้านการตลาด แพลตฟอร์มที่จะทำการสนับสนุน เลือก e-marketplace เลือก social commerce หรือเลือกระบบร้านค้าปลีกออนไลน์ต่างๆ ที่เราสนใจได้ในการสร้างร้านค้า หลังจากนั้นเราสามารถจะเลือกระบบชำระเงินนะคะ หรือระบบการขนส่งสินค้า รวมถึงระบบคลังสินค้าออนไลน์ ที่เหมาะสมกับธุรกิจเรา เพื่อส่งมอบสินค้าและบริการให้กับกลุ่มลูกค้า ถ้าเราดูตามภาพไดอะแกรมนะคะ เจ้าของแบรนด์จะอยู่ด้านซ้ายมือ เรามีแพลตฟอร์มมากมายเลยค่ะ ที่มีองค์ประกอบต่างๆ ครบทุกฟังก์ชันการทำงานของออนไลน์ พร้อมสนับสนุนให้ทุกท่านเข้ามาทำธุรกรรมในออนไลน์ ทั้ง Delivery ถึงลูกค้า ลูกค้าจะอยู่ฝั่งด้านขวามือนะคะ การส่งมอบต่างๆ สามารถทำได้สมบูรณ์ในโลกออนไลน์แล้วค่ะ ในส่วนของสไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะแนะนำเรื่องของความสำคัญของการเลือกแพลตฟอร์ม หรือว่าช่องทางการขายออนไลน์ ว่าแต่ละช่องทาง แต่ละแพลตฟอร์ม มีข้อดีข้อด้อยอย่างไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใน social commerce นะคะ จะมีช่องทางสำคัญเลยที่เรามักจะใช้กันนะคะ ก็คือ Facebook Page นะคะ Instagram TikTok หรือ Shopee ฝากติดตามบทเรียนนะคะ เสริมความรู้เพิ่มทักษะออนไลน์ได้ ในรายวิชาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน และการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ได้ ผ่านช่องทางการเรียนรู้ออนไลน์ได้ ขอบคุณค่ะ